นี่ร้านโตเกียวโรสนะ เพิ่งเปิดใหม่แถวบ้าน ร้านสวยดีนะครับ มีวานิลาด้วยแล้วก็ไส้กล้วยด้วยใช่ไหมครับ
ครับ วานิลาสอง
อย่างละสองเลย เอ้ยวานิลาสองแล้วก็ไข่หนึ่งไส้กรอกหนึ่งนี่ว่ะ
เป็นห้านะ
เออ แต่ทำเกินไปแล้วก็ใส่ไปเลยก็ได้ ไอ้ร้านน่ารักดีครับดูนี่ด้วย ชิ้นละห้าบาท ร้านน่ารักดีครับ เอาไปลง YouTube นี่ผมสั่งไส้ครีมสองไข่ด้วยแล้วก็ไส้กรอก ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะครับห้าบาท
เพิ่งมาขายได้สามวันเอง
เออขายได้สามวัน
สูตรสูตรใหม่
ในซอยวิธีนะมาซื้อได้นะครับ ธรรมดาขายประจำที่ไหนอะพี่
ที่นี่
ขายเนี่ย เดี๋ยวต้องลองชิมรสกล้วยด้วยนะครับ ไส้กรอกนะครับ ไข่ อันนี้เป็นสูตรแป้งกรอบหรือแป้งนิ่มครับ น่าจะเป็นแป้งกรอบนะอันนี้ ชัวร์ครับแป้งกรอบอันนี้ของชอบนะ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
สวัสดีครับ
มีไข่นกกระทา
มีไข่ไก่ครับ
มาแล้วครับน้องชิปปี้ต้นเหล็กครับมาครับ
เอาไข่ไก่ มีใส่อะไรได้บ้างอะคะ
ไส้กรอกครับ
เออซื้อไปแล้วไส้ไข่
เหรอ ใจตรงกันเลย ซื้อกี่อัน
ซื้ออันเดียวเอาอีกปะ
ซื้อซื้ออะไรบ้างอะ
ซื้อไข่ไส้กรอกครีม
ไข่ใส่ไส้กรอกใช่ปะ เอาไข่ใส่ไส้กรอกอีกอันนึงค่ะ
พี่มีแบบชิ้นยักษ์ไหมสิบบาทอะไรเงี้ย
ใหญ่
มีครับ
เอาอันนั้นแหละเอาชิ้นใหญ่
อ่าเดี๋ยวเรามาดูชิ้นยักษ์กันบ้างนะครับ
เอาไข่สุกหน่อยนะคะ
ครับผม
เอากี่บาทสิบบาทยี่สิบบาท
เอาสิบบาทเอาชิ้นใหญ่อ่ะ
เอา
ครับ
ชิ้นใหญ่อะเออชิ้นใหญ่นี่ขายเท่าไหร่
สิบห้าบาทสองชิ้นรวมกัน
สิบห้าบาท
ค่ะ
เอาแบบสิบห้าบาทครับนี่ดูดิสิบห้าบาทจะชิ้นใหญ่ขนาดไหนนะฮะ
เอาสิบห้าบาท
เบิบ เราจะไม่ใช้ไข่นกกระทานะครับเป็นไข่ปกตินี่แหละ
สองใบเลยเหรอ
นี่บำรุงครับบำรุงครับช่วงนี้เพื่อลูกครับ
ก่อไปแล้วค่ะ เท่าไหร่คะ
อันนี้จ่ายไปแล้วเนาะสิบห้าบาทใช่ไหม
เนี่ยชิ้นสิบห้าบาทนะครับ
ตามนั้น ตามนั้นก่อนครับ
อยากกินมานานแล้วเนี่ย ขายตรงนี้ทุกวันมะคะ
ทุกวันครับ
นี
หากิน่ยาก อ่ะค่ะ สิบห้า
ครับ
ก็เทไข่ลงไปครับ
ไส้กรอก อ่าไส้กรอก
เอาไข่สุกหน่อยนะคะ
ครับ
แล้วเย็นนี้กินข้าวเย็นไหมเนี่ย
ทานสิแม่ทำแกงจืดปลาหมึกมาให้
กินข้าวเย็นด้วยนะครับนี่
อันนี้ขนมหวาน
ขนมหวานนะครับ ในซอยมิทีนนะครับมาได้นะครับ เลยแว็กซี่มาหน่อยนะเซเว่น
พี่เขาเพิ่งเปิดร้านใหม่ยังไม่มีป้ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีนี่ไงป้าย
ร้านยังไม่เสร็จ
เนี่ย
นี่ครับป้ายมาแล้วครับ
ไหนโหพี่เอิร์ธประเดิมเลยอ่ะ
นี่ โตเกียวโรดนะครับ แปลเป็นไทยก็โตเกียวข้างถนนหรือเปล่า
ใส่ไก่ไหม
โรด
โตเกียวโลครับ
โลโลอ่านผิดครับโตเกียวโลครับโตเกียวโล
พอดีเลย
ใส่ไข่ไก่ด้วยพี่เอิร์ธ
มาแล้วครับนี่โหจัดเต็มครับจัดเต็ม รีบมากินนะครับ เพราะว่า
ใส่ซอสยัง
ให้ ให้เยอะขนาดนี้ถ้าทางจะขาดทุนนะรีบมากินรีบมากิน
ยัง
<laughs> พี่ยังไม่ขาดทุนหรอก
เออรีบมากิน
เขาจะได้ปริมาณลูกค้าที่เยอะสิ
เออรีบมากินรีบมากิน
ชวนให้เอ็มมาพอดีเลย
โอ้ยมันก็ซื้อ อืม
สุดยอดเลย
สูตรแป้งกรอบนะครับ
แล้วพี่ก็มีไปเลยนะ
อืมเห็นแล้ว นี่ครับ
ว้าว
คือถ้าจะกินก็ต้องไม่กินข้าวเย็นนะครับ <laughs>
ยอดเลยอะ
กินเลยป่ะกินโชว์เลยป่ะ
กินเลยกิน
ร้อนนะดิ
ร้อนนะครับ
ใครกิน
อยากกินเลยด้วยซ้ำแต่มันร้อนนะสิ
อืมมาแล้วครับ ใส่ถุงเดียวกันได้เลยครับ
ใส่ถุงไหมครับ
โชว์ดิโชว์ดิ นี่กินดิกินดิ อ่าเดี๋ยวค่อยกินต่อที่บ้านนะครับ
อืมอร่อย กรอบค่ะกรอบ
นี่มาลองกินที่บ้านนี่ครับโอ้อดใจกันไม่อยู่นะเพื่อจะมากินนี้โอ้โห ชิ้นเริ่มเลยสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ เนื้อแป้งเป็นไงบ้าง
อืม หอมหวานเลยค่ะ สิบห้าบาทมีทั้งไส้กรอกไก่สับสุดยอดเลย
ไส้กรอกอิสลามกินได้นะครับไส้กรอกไก่อือหือ แซ่บปะ
อืมอร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวมาลองกินมั่งดีกว่า ไก่ครับ อืม ใช้ได้
ของพี่เอิร์ธเล็กอ่ะ
ชิ้นห้าบาทเลยของผมมันไม่เล็กหรอกแค่โตเกียวเล็ก อืมไส้กรอก ก็จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นแป้งกรอบอ่ะ ถ้ากินตอนกรอบเลยจะอร่อยแต่เนี่ยขับมาสักพักนึงแล้ว แต่ว่ามันจะไม่ไม่เหนียวจะเป็นแป้งแป้งมันจะนุ่มแทน กรอบกับนุ่มนะฮะถ้าทิ้งไว้นานก็จะนุ่มเนี่ยนุ่มแล้ว อืม
ไส้กรอกโอเคไหม
ใช่ได้ พระหัวอ้วนมาลาย